ครับ
เชิญนะครับอาจารย์ นะครับนี่แหละครับ
สวัสดี
ตัวจริงๆตัวเป็นๆอาจารย์ฉอชิงนะครับนะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคน
นุ่มๆ
<laughs> ไม่นุ่มนะเวลาขึ้น
<laughs> เวลาของขึ้นนี่ไม่นุ่มนะอาจารย์ครับทักทายพี่น้องทาง
ก็
ต่างจังหวัดแล้วก็ต่างประเทศแล้วก็ทางทางบ้านด้วยอาจารย์ครับ
ครับ ก็ตอนนี้อาจารย์ครับทางคุณนกแดงคุณยุทธคุณพัดแดง คุณสุทธสานะครับแล้วก็พี่จุ๋มนะครับ เอ เค เก้าห้า นะครับหลายท่านที่อยู่ในต่างประเทศนะฮะคนไทยในอยู่ต่างแดนนะครับ ตอนนี้ก็รับฟังรับชมภาพ
ครับ
ของเราอยู่ตรงนี้และทุกท่านก็รอคอยอาจารย์อยู่ตรงนี้นะครับวันนี้อาจารย์จะมาเสนอนำเสนอเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ ก็
ที่คุยกันมาคู่คู่นี้ว่า
ตีแสกหน้า
ตีแตกหน้ามันเลย
หัวหน้าหมาดเลย
อ่าหัวหน้ามาแล้วครับ
ก็เดี๋ยว
แต่ ตอนกลางวันฟังทีนะ
เอาเอาเอาเดี่ยวดีกว่า
ครับ
เออก็ช่วยกัน
อาจารย์ต้องเดี่ยวดีกว่า
อาจารย์เดียวอาจารย์เดียว
นะ เออช่วยกันคุยดีไหม
อ่า ครับ
นะแล้วก็
คือผมอยู่เป็นเพื่อนครับอาจารย์แต่อาจารย์ต้องเดียวแล้วครับเพราะว่าข้อมูลอาจารย์ไหลไปเลยครับ
อ่า
ครับ
เอออ่าก็คุยกันนะคุยกัน
มาเชิญเลยครับเอาเอาไม้ดีกว่าอาจารย์ไม้นี้ดีกว่า
ครับ
ครับ
นะก็คุยกันคุยกัน
ครับ
ครับ
เอาเก้าอี้ไหมอาจารย์เอาเก้าอี้ไหมนั่งนานๆ
เออ เออ
เนาะอาจารย์เนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะยืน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 ดีกว่าครับเดี๋ยวเสียมารยาท
อะไรนะ
ครับ เออ
ครับอาจารย์เชิญ
เราสู้กันมาก็หลายปีนะเอาเขาไม่อยู่
ครับ
นะฮะเอาเขาไม่อยู่จริงๆเพราะเขาเขาเก่งมากไม่เคยแพ้ใครจริงๆมันมีคำถามหนึ่งนะถามผมอยู่เรื่อยเลยนะทุกไปทุกที่มักจะถามคำถามเดียว เป็นคำถามเดียวจริงๆซึ่งทั้งนั้นก็ก็ถามกันแบบนี้เหมือนกัน ก็ถามว่าเมื่อไหร่เราจะชนะ
ครับ
เมื่อไหร่เราจะชนะ แล้วเราจะชนะเขาไหม
ครับ
คำนี้ได้ยินทุกที่ที่ผมได้มีโอกาสเดินทางไป แล้วก็เป็นคำถามเดียวกัน กับที่เขาเองในพวกเขาเองเขาก็ถามนะในวอลลุ่มเขาเนี่ย ว่าเฮ้ย เราจะชนะพวกเขาไหมวะ
ครับ
หรือเอ่อเราจะชนะเขายังไง เขาไม่เคยเจอนะเหตุการณ์แบบนี้ เราเองเนี่ยทางฝ่ายประชาธิปไตยประชาชนเรานี่ก็เหมือนกัน เราเองไม่เคยรวมตัวได้เหนียวแน่นขนาดที่สามารถทำให้เขาถามคำถามเดียวกันกับ ถามเราถามกันเอง เป็นคำถามเดียวกันเลย คำถามเดียวกันจริงๆเลยนะฮะ ว่าเฮ้ยเราจะชนะเขาไหม เป็นคำถามเดียวกันนะคุณดอน นะเรื่องนี้เรื่องจริง เอ่อทุกครั้ง
อาจารย์จึงอาจารย์จึงจะให้คำตอบวันนี้ครับว่า เราเราจะชนะเขาไหมเดี๋ยวอาจารย์จะเฉลยครับว่า ยังไงนะฮะลองดูอาจารย์นะ
เอ่อไม่มีใครให้คำตอบได้จริงๆวันนี้นะ
ครับ
ว่าเขาจะชนะเราไหมหรือเราจะชนะเขาไหม
ครับ
มันยันกันอยู่อย่างนี้ เนื่องจากว่า เขาไม่เคยแพ้ใคร ไอ้ส่วนเราเนี่ยรวมตัวเหนียวแน่นในยุคนี้ได้เนี่ย ไม่เคยปรากฏมาก่อนเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ไม่มีทิศทางด้วยว่าจะชนะเขายังไง ชนะเลือกตั้งก็แล้ว นะฮะ เอ่อฆ่าฉันก็แล้ว คือหมายความว่าเขานะ
ครับ
ฆ่าเราก็แล้วเผาบ้านเผาเมืองยัดเยียดข้อหาว่าเราเป็นคนทำก็แล้ว
ฆ่าเราก็แล้ว ครับ
จับกุมกุมขังก็แล้ว สารพัดทำ ใช้วิธีที่มีในประเทศนี้ทั้งหมดที่เคยทำมาในอดีตมาใช้ในวันนี้หมดสิ้นแล้ว ใช้ต้นทุนที่เขาสั่งสมมาหลอกลวงเรามาปกครองด้วยการกดขี่เอารัดเอาเปรียบมาทุกรูปแบบจนต้นทุนของประเทศนี้วันนี้ไม่เหลือเลย
ใช้หมดแล้วอาจารย์
ใช้หมดเอามาใช้ในวันนี้หมดแล้วก็ไม่ชนะ
ครับ
ทั้งที่ไม่เคยเลยที่เขาจะพวกเขาจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ จนคำถามเดียวกันกับเราเลย คงไม่มีใครตอบได้หรอกว่าจะสู้ยังไงถึงจะชนะ
เขาก็ถามพวกเขาเองกันว่าเขาจะชนะเราไหมเหมือนกันเขาก็ตอบไม่ได้ไอ้เราก็ถามพวกเองภายในว่าเราจะชนะเขาเมื่อไหร่ชนะไหมเราก็ตอบตัวเองไม่ได้
ใช่ เขาก็ตอบไม่ได้ อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
ใช่ไหมอาจารย์อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ถ้ามีใครตอบได้นะทั้งฝั่งเขาฝั่งเรานะ
<laughs> ครับ
แพ้ตั้งแต่ตั้งแต่ตอบแล้ว แพ้ตั้งแต่ตอบนะ
อืม ครับ
เขานี่ไม่เคยแพ้ใครนะ เงินทุนก็หนาแน่นเงินทุนนี่เป็นเงินทุนจากพลังงานนะจากงบประมาณนะ
ครับ
จากเงินของเรานะมาสู้กับเรา
อ่า
นะฮะ เขาหนาแน่นมากและองค์ความรู้ของเขาเยอะมาก เพราะเขาสั่งสมมายาวนาน จะเป็นนักวิชาการเหรอ ที่ขายวิชากินอยู่เนี่ย จะเอาในทุนเหรอในทุนในประเทศนี้ต้องขึ้นตรงต่อเขา
เรียกว่ามีครบนะอาจารย์
นะฮะ แล้วก็เป็นทุนผูกขาดแล้วก็เก่าแก่
ครับ
นะฮะจะเอาผืนแผ่นดินทั้งแผ่นดินทั้งประเทศหรือจะเอาน้ำที่มีจากธรรมชาติที่ทั้งหมด มาสู้ เขาใช้วิธีทุกอย่างสู้กับเราหมดแล้วเหลืออย่างเดียวที่เขายังไม่เคยทำพวกเรา อย่างในในตอนนี้นะสมัยนายกทักษิณเขาทำมาแล้วครั้งหนึ่ง คือเชื้อโรค มีเชื้อโรคอย่างเดียวที่เขายังไม่ได้เอามาใช้ในวันนี้กับพวกเรา
คือก็เรียกว่าอาวุธชีวภาค
อ่าใช่ใช่ใช่
ครับ
ถ้าวันไหนนี่ถ้าเรามีทีท่าว่าจะชนะเขาเนี่ยเขาใช้แน่ วันที่อภิสิทธิ์มาเป็นนายกเห็นไหม ลานโดด หมายถึงยาแก้อะไรนะหวัดหมูใช่ไหมฮะ
ครับ
นั่นเข้ามาใช้ครั้งหนึ่งนะ
ได้ผลไหมครับอาจารย์
เออ ก็ทำให้พวกเราชะงักไปอ่ะ
อืมอืมฮะ
ใช่ไหมฮะประเด็นเปลี่ยนไปเลย
ครับ
นะประเด็นในวันนั้นที่เรากำลังจะเอ่อจะพยายามชนะเขาให้ได้เนี่ยมันเปลี่ยนไป
ครับ ครับ
นะฮะ เออหลายอย่างวันนี้หนักหนักมากหนักมากประเทศเรานี่นะอาการหนักมาก <laughs> เพราะว่าพวกเรารู้มากตื่นตัวมาก จริงๆได้ดีใจด้วยนะ เราล้วนแต่สูงวัยสู้เพื่อเด็กๆของเรา นะทำเพื่อเด็กๆของเราวันนี้สำนึก ไม่ได้ออกมาแบบด้วยอารมณ์ นะฮะมีสำนึก มีชุดความคิด นะฮะว่ากำลังทำอะไรอยู่ ไม่เหมือนตอนหนุ่มสาวนะบางครั้งเนี่ยเอ่อข้อมูลอะไรเนี่ยเพียงแค่เล็กน้อยเราก็เชื่อแต่วันนี้เราเชื่อด้วยว่า เอ่ออายุจากตอนนั้นมาถึงตอนนี้เนี่ยมันสั่งสมมาจนเป็นชุด เป็นชุดที่เห็นภาพของประเทศของเราหมดแล้ว และเรารู้แล้วว่าเราทำอะไร ไม่มีเด็กเลยวันนี้คนหนุ่มสาวหายไปหมดเลยนะ
ครับดีครับอาจารย์
เหลือแต่ผู้ใหญ่อย่างพวกเรา
ตรงนี้เนี่ยคือที่ที่อยู่เนี่ยครับอาจารย์
ฉะนั้นเนี่ยเราจึงเป็น
รอฟังข้อมูลเนื้อเนื้อตรงนี้นะครับยิ่งดึกยิ่งเข้มข้นครับอาจารย์ครับ
อ่าเป็นเป็นที่ชุม อ่าเป็นที่ชุมนุมของเอ่อ องค์ความรู้แล้วล่ะของแผ่นดินแล้วล่ะนะฮะเราสู้ด้วย
ครับ
ด้วยสำนึกละ แต่ว่ามันมันยังไม่มีไอ้ชุดที่เป็นสามารถตีแสกหน้าเขาได้ วันนี้เมื่อตอนกลางวันท่านเอาเทปซีดีสองแผ่นมาใช่ไหมมาเผยแพร่
ครับครับ
อันนั้นเป็นเรื่องพลังงานแล้วก็เขาก็บอกเลยท่านท่านผู้ทรงคุณวุฒิท่านนั้นก็บอกนี่แหละคือที่ที่จะสามารถ ชนะเขาได้ซึ่งผมนั่งฟังอยู่ที่บ้าน ก็ เกิด ดลใจขึ้นมาว่า ใช่นะ ที่ใช่ก็เพราะที่ผมเห็นด้วยกับท่านก็เพราะว่า วันนี้เนี่ยเราบางทีลากหญ้ากับผู้ทรงคุณวุฒิสู้อย่างเดียวเนี่ย
ครับ
แล้วมีพรรคการเมืองที่อ่อนแอของอย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะอ่อนแอมากนะฮะ เพราะว่าแถวสามขึ้นมาเนี่ยมันเป็นมันเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่และกลุ่มทุนที่กำลังเปลี่ยนใหม่
ครับ
ภายในพรรคจากที่เคยเป็นไทยรักไทยมาก่อน ตรงนี้เนี่ยอ่อนแอมาก สู้ยังไงก็ไม่ชนะทำยังไงก็รับรองเลยเขาจะพาวังวนอยู่อย่างเนี้ยกฎหมาย การปกครอง กฎหมายการปกครองคุกนอกคุก เอาคนผิดมาลงโทษใช้กฎหมายลงโทษแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันอยู่ในการปกครองของเขา เป็นระบอบการปกครองของเขา วันนี้เนี่ยอยู่ในการปกครองของคมช
อืมครับอาจารย์
นะฮะคมชได้เอาอำนาจของเขาเนี่ยมาวางเอาไว้ในรทน ห้าสิบ นะฮะจึงเป็นการปกครองเขาหมดแล้วเขาไม่ปฏิวัติอีกแล้วไม่รัฐประหารอีกแล้ว
ครับ
สิ่งที่เขาเหลือที่จะต้องทำอยู่มีอยู่อย่างเดียว ปิดประเทศ ปิดประเทศ
เหมือนที่จะทำมาเมื่อวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกา
ครับถ้าเขาเขาจวนตัวเขาก็เหลือแค่นี้ที่จะทำ
ของเซไอใช่ไหมครับ ครับ
เจ็ดสิบสามสิบปิดประเทศ
อืม
นี่เหลือวิธีสุดท้ายพร้อมกับอาวุธเคมี เชื้อโรค สองอย่างนี้ที่เขาจะใช้ ทั้งเรา เมื่อมีชุดพลังงานเนี่ย ตีเข้าไปเนี่ย วันนี้เนี่ยตรงนี้ได้ผล เพราะอะไรเพราะว่ามันทั้งประเทศทุกชนชั้น ทุกชนชั้นทุกชั้นชน
กระทบหมด
ในทุนชาติ
ครับ
ผู้ผลิต สินค้า เด็กนักเรียนนักศึกษาที่จบจาก สถาบันการศึกษาทั้งอาชีวะอีกห้าหกแสน ไม่มีงานทำจบมาเนี่ยตำแหน่งงานรองรับน้อย แล้วผู้บริโภคคือคนทั้งประเทศ ไม่ว่าจะเป็นชนชั้นกลาง ผู้ใช้แรงงาน และพี่น้องเกษตรกร หกสิบกว่าล้านคนโดนหมดจากเรื่องพลังงาน ถ้าพลังงานของเราเนี่ยจากวันนี้เนี่ยสี่สิบสามบาทสามสิบเก้าบาท พี่น้องว่าถ้ามันเหลือสักสิบแปดบาทเนี่ย อะไรอะไรมันดีขึ้นไหมฮะชีวิต
อ่าครับ
ใช่ไหมฮะเราเราคิดออกแล้วล่ะว่าเมื่อต้นทุนทางการผลิตคือน้ำมันเนี่ย มันเป็นเส้นเลือดใหญ่ในการหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจมันเป็นต้นทุนในสินค้าทุกชนิด และการขนส่งทุกรูปแบบ ตั้งแต่เครื่องบิน
ครับ
เรือเครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรม รถยานยนต์ทั้งในครัวเรือนทุกอย่าง แก๊ส ซึ่งเป็นต้นทุน อีกชนิดหนึ่ง อยู่กับเกี่ยวกับน้ำมันปุ๋ยได้จากกากที่หลังจากกลั่นน้ำมันแล้วมาทำเป็นปุ๋ยยูเรีย เอ็น สี่สิบหก มันมีใช้กันอยู่ในประเทศของเราคือเอ่อสามสิบห้าและสองสี่ ค่าความชื้นแล้วแต่สองสี่นี่เม็ดใส นะกาลอร่านะฮะพวกนี้เนี่ยเราใช้ในกิจการเกือบทั่วไป ในภาคการเกษตร อาหารสัตว์ที่ใช้เลี้ยงปศุสัตว์ทุกชนิดและใช้เลี้ยงวัง อาหารน้ำจืดและน้ำเค็มต้องใช้ถูกหมด มันล้วนแล้วแต่มีต้นทุนมาจากเรื่องน้ำมัน ฉะนั้นเนี่ยเราตีไปเลยว่าไอ้ส่วนต่างของราคาน้ำมันตรงนี้มันไปอยู่กับใครแล้วเราก็จะรู้ ว่าใครเนี่ยทำให้เราต้องอยู่ในวงจรของความยากจน ตรงนั้นได้ผล แล้วเขาก็เป็นการตีแสกหน้าเขาให้คนทั้งประเทศทุกชั้นชนทุกชนชั้นว่า ทำไมถึงต้องอยู่ในวงจรอุบาทนี้ ทำไมเราจึงต้องยากจนในแผ่นดินที่มั่งคั่งร่ำรวยแบบนี้ ทำไมผู้สูงอายุจึงได้แค่หกร้อยบาททำไมไม่ได้ หกพัน บาทต่อเดือน ทำไมค่าแรงเพียงแค่สามร้อย ทำไมไม่ สามพัน ทำไม เราต้องต้องซื้อมาม่านะฮะก่อประทานโทษสามบาท เป็นห้าบาท อีกสองบาทเนี่ยไปอยู่กับใคร อยู่กับเจ้าของน้ำมันกับเจ้าของน้ำ เจ้าของน้ำมันกับเจ้าของน้ำบริษัทเรานี่ต้องทำเงินส่งมัน แทนที่โรงงานเขาจะผลิตสามบาทขายได้สองล้านซอง ห้าบาทเหลือล้านซองเขาไม่แฮปไม่มีความสุข กับไอ้ต้นทุนพันอย่างนี้ แล้วเราเองก็เป็นต้นทุนของพวกเราในชีวิตประจำวันตลอด ที่ว่าเป็นต้นทุนที่แสนแพง เพื่อเลี้ยงดูไอ้คนคนอย่างนี้เนี่ย ให้มันอยู่ ปกครองเรา มัน มันไม่มีประโยชน์เลยนะคนพวกนี้กาฝาก นะมันเป็นต้นทุนที่ประเทศนี้และพลเมืองคือประชาบ้านเราเนี่ย ต้องมาจ่ายให้ในราคาที่แสนแพงทั้งที่มันไม่มีประโยชน์เลยมันเป็นกาฝากมันปิงดูดเลือดพวกเราอยู่ทุกวัน ก็ด้วยความเคารพเรื่องน้ำมันนี่เรื่องพลังงานนี่ถ้าเราตีลงไปเนี่ย พี่น้องถ้าเราถ้าผมอยากจะประกาศปิดปากบ่อ สองพันแปดร้อยสี่สิบหก บ่อ ในวันพรุ่งนี้เนี่ยพี่น้องเห็นด้วยไหม เห็นด้วยไหมครับ
ครับ ท่านพี่น้องว่าไงครับ นะฮะ
นะฮะ แล้วบอกเอ่อบริษัทที่มาขุดเจาะน้ำมันในประเทศนี้เนี่ยประเทศของเราเนี่ย บอกคุณมาคุยเรื่องค่าสัมปทานกับผมใหม่ ให้มันยุติธรรมกว่านี้หน่อยเพราะผมต้องการใช้เงินตรงนี้เพื่อพลเมืองในประเทศของผม
ครับ ครับ
พวกท่านเห็นด้วยไหม
ครับ ก็คือราคาแบบเพื่อนเพื่อนบ้านเราที่ได้อยู่ใช่ไหมอาจารย์แปดสิบยี่สิบเจ็ดสิบสามสิบอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่า ครับ มันอย่างนี้
ครับผม
เอ่อมีเอกสารของกระทรวงพลังงาน และกระทรวงพาณิชย์
ครับ
บอกเอาไว้ว่าเราสั่งน้ำมันปีหนึ่งเข้ามาวันหนึ่งเนี่ยเข้ามาเก้า เอ่อเดือนชิปเมนต์หนึ่งหรือเดือนวันหนึ่งเนี่ยเก้าแสน เก้าแสนบาร์เรล นะ
เก้าแสนบาร์เรลนะครับ
แล้วในนี่นี่เป็นรายงานนะฮะของทางเอกสารทางราชทางกรมพลังงานของเขาเลย
ต่อวัน
แล้วเราผลิตเอ่อเพื่อการส่งออกด้วยเนี่ยแล้วก็ส่งออกวัตถุดิบเหล่านี้เนี่ยหลังจากนำเข้ามาแล้วเนี่ย ถึงหกแสนเหลือใช้ในในเองในประเทศเนี่ยสามแสน แต่อีกรายงานหนึ่งของปตท.และกรมพลังงานเหมือนกัน บอกว่า สองพันแปดร้อยสี่สิบหก บ่อที่ตอนนี้เปิดใช้อยู่เปิดอยู่เนี่ย เราผลิตน้ำมันได้วันหนึ่งหนึ่งล้านบาร์เรล หนึ่งล้านบาร์เรลน้ำมันของเราในขณะที่อีกเอกสารอีกชุดหนึ่งบอกว่าสั่งเข้า เก้าแสน
อืม
มันเกิดอะไรขึ้นกับไอ้ตัวเลขสองตัวนี้
ครับ
และไอ้รายงานสองส่วนนี้ ถ้าเอารายงานหนึ่งรายงานใดมามาพูดเนี่ย เก้าแสนสั่งเข้าคุณสั่งเข้าน้ำมันที่เราผลิตได้จาก สองพันแปดร้อยสี่สิบหก บ่อนี้ใช่ไหม น้ำมันของเรา และคุณสั่งเข้าน้ำมันของเรา แล้วมันสั่งจากไหนล่ะ สิงคโปร์ อ้างอิงราคาตลาดโลก ใช่ไหม มันใช่เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยอ้างอิงราคาสิงคโปร์หมด น้ำมันของเราสั่งจากสิงคโปร์ แล้วนำเข้ามา เก้าแสน ส่วนต่างอีกแสนหนึ่งหายไปไหน อีกส่วนต่างปตท.แจ้งเอาไว้แสนหนึ่ง แล้วไอ้เงินเหล่านี้เนี่ยร้อยเหรียญเนี่ย หนึ่งล้านบาร์เรลหนึ่งร้อยล้านเหรียญต่อวัน สามพันล้านบาทต่อวัน เดือนหนึ่ง เก้าหมื่นล้าน ปีหนึ่ง หนึ่งล้านล้านแปดหมื่นล้าน เงินตรงนี้เนี่ยเราได้สัมปทานจากตรงนี้นะหนึ่งล้านล้านบาร์เรลเนี่ย ยี่สิบแปดถึงเก่งสุดตีเลขกลมๆสามสิบ ประเทศข้างเคียง แปดสิบ แปดสิบห้า ส่วนต่างหายไปไหนห้าสิบ ห้าสิบห้า อยู่ที่สิงคโปร์ใช่ไหม ไปจ่ายกันยังไง Total ก็ดีเชฟรอนก็ดี หรือ British Oil ก็ดี ซีนุกก็ดีออสเตรเลียก็ดี ช่วยแจ้งกับเราด้วยไม่งั้นเราขอปิดปากบ่อก่อน แล้วมาคุยกัน
ครับ
ปีหนึ่งเนี่ยไอ้เงินห้าสิบล้านเหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยมันหายไปไหน ตอนหนึ่งบาร์เรลตอนหนึ่งวันเนี่ยวันหนึ่งล้านบาร์เรลเนี่ยวันหนึ่งห้าสิบล้านเหรียญมันหายไปไหน ขอคืนมา ขอคืนมา อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ ว่าอยู่กับใครคนนั้นที่เป็นเจ้าของน้ำคนเดียวกันนี้ด้วย
อืมครับ
นะฮะอย่าบอก
อย่าให้รู้นะอาจารย์
อ่ารู้แล้ว
ครับรู้แล้ว <laughs> รู้แล้ว
<laughs> ว้าวว้าวคุณแย่แน่เลยเนี่ย
ครับ
เราเอาจริงนะตอนนี้พูดนิ่มๆเอาจริงนะ เอาจริงยึดจริงๆบอกตรงๆนะฮะในฐานะประชาชนขอของผมคืนมา ผมเสียโอกาสในชีวิตในวัยเด็กในวัยหนุ่ม ไม่ใช่แต่ผมพี่น้องผม แล้วอนาคต ลูกหลานผม รวมทั้งเพื่อนผม นะฮะ เมื่อตอนเด็กด้วยกันนะฮะต้องเสียโอกาสในประเทศที่ร่ำรวยอย่างนี้
ครับ
ไม่งั้นผมคงได้มีโอกาส เรียนจนจบนะ ไม่งั้นพี่พี่ผมคงไม่ต้องถูกเข็มจักจัก เย็บทะลุเล็บ เพราะทำงานดึก แย่จัง นะแย่
ครับ
เอาไงดีอ่ะพี่น้อง ให้ผมปิดปากบ่อไหมปากหลุมพวกนี้ไหม เอานะเอานะ อ่าเราจะ
ครับ
ขออนุญาตคุณโกติตั้งกองตั้งฐานที่นี่เลยและเริ่มจากตรงนี้เลย
ตั้งกองกำลังตั้งฐานที่นี่
นะตั้งฐานที่นี่
นะครับ ในปีนี้เราจะโจมตี
แล้วครับ จะพูดทุกวัน
พูดทุกวันเรื่องน้ำมันนะครับ
นะ จนพี่น้องเต็มซอยนี้ทะลุออกไปถึงถึงไหนต่อถึงไหน
ที่อาจารย์บอก จังหวัดปทุม
นะ
กินพื้นที่เข้าไปจังหวัดอยุธยานะ
เรา ค่อยๆรวมตัวเข้ามา
ลามไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
นะ
ทั้งประเทศวันนั้นเราพร้อมยังไงอาจารย์
แล้วก็ พอเมื่อเราเอาแล้วอย่างนี้เนี่ยนะ
ครับ
เราจะ เราจะมีการพูดคุยกัน ว่า เราจะใช้วิธีการยังไง
ครับ
มันของของเราเราขอคืน นะฮะเงินของเราเราขอคืน เราต้องการเลี้ยงดูครอบครัวเรา แล้วก็ลูกหลานเรา <coughs> ว้าว อ่าพระจันทร์วันดวงนี้ไม่วันนี้ไม่เต็มดวง <laughs> แย่จังเลยแย่จังเลยคุณอำมาตย์คุณนี่แย่มากมาก แย่มากมาก เออคุณเป็นเพื่อนร่วมประเทศของเรายังไงเนี่ย เออถ้าเอาเนี่ยนะเงินส่วนต่างเนี่ยมันมหาศาลจริงๆนะถ้าเผื่อมันหนึ่งล้านบาร์เรลต่อวันเนี่ย เราหนึ่งร้อยล้านเหรียญเนี่ยอ้างอ้างราคาสิงคโปร์เนี่ยทุกวันทุกวันอ้างสิงคโปร์บวกภาษีสรรพสามิตภาษีแวดล้อมแวตนะภาษีบำรุงท้องถิ่น โอ้หลายตัวมากแล้วก็อ้างราคาตลาดโลกอิงสิงคโปร์เนี่ยจนเป็นต้นทุนของราคา ต่อลิตรเนี่ย ไอ้ตรงนี้เนี่ย คุณมาเอามาอ้างเนี่ยถามหน่อยน้ำมันของเรานะคุณมาอ้างราคาตลาดโลกได้ยังไง มันน้ำมันของเรา แล้วยังบอกว่าขนมาจากสิงคโปร์ผ่านมาจากสิงคโปร์ นะฮะมันดูดเอาดูดเอาเนี่ยมันดูดเหมือนกับดูดดูดเลือดเราอยู่ทุกวันทุกวันออกจากร่างเนี่ยมันมันไม่ไหวนะไม่ไหวจริงๆ นะแล้วความจริง เราก็ไม่อยากจะไอ้ผมเองก็ไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องพวกนี้เพราะว่ามัน มันกลัวจะกระทบกระเทือนสถานีหนึ่งนะ หนึ่งคือว่าเรายังมีน้อยพูดไปแล้วมันอาจจะโดนอะไรเข้ากันไป นะฮะ แต่ถ้าลำพังตัวผมเองเนี่ยผมพูดตามตรงนะ ไม่ไม่ถือสาคนพวกนี้หรอกนะเพราะว่ามัน มันยังไงอ่ะมัน อายุเราก็พอสมควรแล้วนะไปวันไปพรุ่งก็ได้ ฉะนั้นเนี่ย เชิญ อันนี้มันเมื่อมันยังมีลมเนี่ยนะหายใจเข้าออกได้เนี่ยก็อยากจะใช้เวลาที่เหลืออยู่นี้ในชีวิตเนี่ย ทำอะไรให้มันเป็นเรื่องเป็นราวสักหน่อยนึง นะแม้ว่าบางทีตรงนี้ตั้งฐานไม่ได้ ก็พร้อมในในในอีกตัดสินใจแล้วนะตอนนี้ว่าจะทำเรื่องนี้อย่างจริงจริงจังๆนะฮะ แล้วก็อย่างถึงที่สุด เพราะมีช่องทางนี้สู้มาหลายปีทำมาหลายปีอะไรก็ไม่ชนะมันสักที พอมาเรื่องนี้เนี่ยมันรู้สึกว่ามันสามารถตอบรับได้จากคนทั้งประเทศจริงๆนะ ซึ่งมันแข็งแกร่งมากและเข้มแข็งมาก แล้วเขาไม่มีทางที่จะโต้แย้งเราได้เลย ว่า ไม่ใช่ของเรา ไอ้การปกครองเนี่ยบางทีเราจะพูดถึงให้ทีเดียวเข้าใจกันทั้งประเทศ ตรงกันแล้วก็เป็นล้มมันเนี่ย มันก็ซื้อเราบ้าง นะฮะด้วยทรัพย์สินเงินทอง ด้วยซื้อไม่ได้ก็เพิ่มผู้หญิงเข้าไป เมื่อไม่ได้ ก็เอาคุกเข้าให้ ลาภยศสรรเสริญอะไรแล้วบางที เส้นทางสู้มันยาวมันก็ก้าวไม่ข้ามเงินก็เยอะ แล้วพอก้าวไม่ขึ้นมันก็อ่อนแอ แต่ไอ้เรื่องอย่างนี้เนี่ยมันใกล้ตัวมากเลยทุกคนมีส่วนได้ส่วนเสียของน้ำมันทุกหยดเพราะมันเป็นต้นทุนของพวกเราจริงๆ นะตรงนี้เนี่ยเอ่อมันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นจริงๆ เพียงแต่หาคนมาบริหารจัดการให้ดีคนคนนั้นท่านก็คงเห็นแล้วนะฮะเคยมาทำอะไรไว้เมื่อปีสี่สี่จนถึงปีสี่เก้าก่อนรัฐ รัฐประหารไปห้าปีเจ็ดเดือนเห็นไหมครับ เห็นใช่ไหมฮะ เอ่อถึงไม่มีพระท่านนั้นนะฮะแต่ว่าภายใต้การที่มีเรื่องผลประโยชน์จำนวนมหาศาลเกี่ยวข้องกับเราเนี่ยสักวันหนึ่งเราก็หาคนที่ดีถึงจะไม่ดีเท่าท่านนะแต่ก็ยังต้องเป็นคนดีอยู่ดีเนื่องจากว่ามีพวกเราคอยจับตาดูอยู่ นะฮะท่านคงไม่กล้าเอ่อเถไฉไปในทางที่ทางที่ไม่ดี นะฮะ เก็ช่วยกันนะช่วยกันจริงๆด้วยความ ด้วยความจริงใจน้ำน้ำใสใจจริงนะหวังว่าเราคงกอดคอเดินไปด้วยกันปิดปากบ่อเหล่านี้จนกว่ามาตกลงเรื่องราคากันใหม่กับเราให้ได้ นะฮะ ทุกท่านนะครับขอความสนับสนุนด้วย วันนี้เอาจริงนะครับ นะฮะเอาจริงครับคุณดอนครับ
ครับ ครับผมครับนะครับ
ครับ มีอะไรอีกไหมครับ
นั่นคือความรู้สึกของทางอาจารย์ชอชิงนะครับ ที่ได้ปรึกษาหารือกัน แล้วก็พูดคุยกันในทางหน้าไมค์นะครับ แล้วก็หลังไมค์นะครับ กันตลอดก็ว่า แนวรบ ของเรานั้นมีอย่างไรบ้างนะครับ ทีนี้ในส่วนของความเป็นจริงนะครับ บางสิ่งบางอย่างเปิดเผยกันหน้าไมค์ได้ บางสิ่งบางอย่างเปิดเผยหน้าไมค์ไม่ได้ในทางแนวรบ แต่เราจะค่อยๆ คลายออกมา ให้เป็นจุดปฏิติประต่อว่าในวันนี้ท่านฟังลักษณะนี้ ในพรุ่งนี้ เหมือนเรามีต่อยอดอีกนิด อีกนิด อีกนิด ซึ่งวิธีเพื่อเพื่อที่จะให้ หลอกล่อว่า ให้เขาไม่สามารถจับทิศทางเราถูกว่าเราคิด จะทำอะไร เพราะที่ผ่านมารู้เท่าทันกันมาตลอด จึงไม่มีการชนะแพ้กันทันที ที่ผ่านมานะครับอย่างที่อาจารย์เรียนให้ทราบว่า เขาก็ไม่เคยแพ้เรา ในอดีตการที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน และปัจจุบันนี้ในอดีต เราก็ไม่เคยชนะเขา เพราะต่างคนต่างรู้เขารู้เรา รู้เท่าทันกัน จึงเอาชนะเขาไม่ได้ เขาก็แพ้เราไม่เป็น นะครับ วันนี้เราจะเปลี่ยนวิธีรบ เพื่อที่จะเอาชนะเขาให้ได้ ในยุคนี้เร็วๆนี้แหละครับ นะฮะเราต้องพยายามช่วยกัน สถานีเรดการ์ดเรดิโอตรงนี้นะครับ ขอเป็นสถานที่ แน่วแน่และตั้งมั่น ในการที่จะ ทำเป็นจุดศูนย์รวมและจุดหล่อหลอมของจิตใจของทุกๆท่าน เสียดายเหลือเกินที่ท่านตอนที่หัวค่ำไม่ได้อยู่ฟังสิ่งสำคัญตรงนี้ว่าเรามีแนวรบอะไร นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่าน ติดตามและคอยฟังคอยดู เรดิโอเดดเรดการ์ดของทางโกติตรงนี้ว่า เรากำลังเดินหน้าคืบไปในทางทิศทางไหน เพราะฉะนั้นขอให้เกิดความมั่นใจทุกท่านว่า สิ่งที่เราทำอยู่นี้มีเสียงกระทบมีเสียงกระทั่งจากรอบนอกที่เข้ามาในพื้นที่ของเรา ทำใจให้หนักแน่น เราไม่สนใจเรื่องของสิ่งที่อยู่รอบตัวว่าใครพูดอะไรต่ออะไร ในสถานีเรานะครับเราเพียงแต่ว่าเรามีสิ่งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่คุณพูดรอคอยอยู่ข้างหน้าซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติของประเทศไทยทั้งสิ้นไม่ว่าลูกเด็กเล็กแดงนะครับจนถึงผู้สูงอายุ ทุกอย่างที่พวกผมทำไม่ใช่เพื่อตัวผมเองนะครับเพื่อส่วนรวมของทุกๆท่านในปัจจุบันในอนาคตข้างหน้าซึ่งถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นั่นแหละครับเราจะมีรัฐสวัสดิการที่ดูแลประชาชนอย่างมั่นคงและถาวร เมื่อมันมีความถาวร เสถียรภาพเรื่องของความเป็นอยู่ เรื่องของรัฐบาลนะครับรัฐธรรมนูญมันคงไม่เปลี่ยนกันบ่อยๆจนฉบับที่สิบแปดจนถึงปัจจุบันนี้แล้วครับท่านนะครับ งั้นก็เดี๋ยวจะให้อาจารย์ชอชิงไปพักผ่อนนิดนึงครับ
ครับ ครับ
นะครับอาจารย์ขอลาครับ
อ่าครับ เอ่อ ก็อยากฝากไปทางคุณอมาตย์
ครับ
คุณปีนี้เจอดีแน่ เราไม่เอาคุณไว้หรอก นะฮะ จริงๆนี่เรื่อง จริงๆนะครับเพราะหลายปีนี้ คุณพิ้วไปพิ้วมาพาเราไปวังบนเดินรอบเขาวงกต เที่ยวนี้เราจับประเด็นได้แล้ว ว่า เอ่อสิ่งที่จะตีลงแสกหน้าคุณเนี่ยก็คือเรื่องนี้ วันนี้เราจะเริ่มขยายเรื่องเรื่องนี้ออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นะฮะเหมือนคลื่นในทะเลที่ซัดถาโถมเข้าสาหาฝั่ง คุณจะกลายเป็นแค่เม็ดทรายเม็ดเล็กๆเพียงเม็ดเดียวในชายฝั่ง ซึ่งมีเราเป็นเม็ดทรายเล็กๆอยู่ในชายฝั่งนี้เหมือนกัน คุณจากหินก้อนที่ใหญ่ๆคลื่นนั้นนี้จะซัดคุณกลิ้ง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 จากใต้ท้องทะเลขึ้นมาบนฝั่งเป็นเม็ดทรายเพียงแค่เม็ดเดียวคุณอมาตย์ และเจอกันนะฮะคุณอมาตย์สวัสดีพี่น้องครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับครับขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ